เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางในการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง กรมการพัฒนาชุมชนมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างชุมชนเข้มแข็ง เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุข โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน ถ้าจะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะคะ ที่ชุมชนบ้านโนนเปือยได้รับความรู้และคำแนะนำจากกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีพัฒนากรทำหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน และมุ่งเน้นพัฒนาให้ชุมชนเข้มแข็ง และสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน มีเสถียรภาพ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชน จึงทำให้ชุมชนที่นี่อยู่เย็นเป็นสุข เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าที่ชุมชนแห่งนี้เขามีแผนการจัดการยังไงกันบ้าง ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านโนนเปือย ในปีพุทธศักราช 2511 มีราษฎรบ้านตะแท่นจำนวน 4 ครอบครัว ย้ายเข้ามาอาศัยเพื่อทำการเกษตร เนื่องจากพื้นที่เดิมของหมู่บ้านเป็นทุ่งนา และขึ้นตรงกับบ้านตะแท่น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2519 ได้แยกจากหมู่บ้านจากบ้านตะแท่นมาเป็นบ้านโนนเปือย หมู่ 10 ตำบลละหมู่ การตั้งชื่อหมู่บ้าน ตั้งตามสภาพพื้นที่ที่มีต้นเปือยจำนวนมาก ชาวบ้านทุกครัวเรือนนับถือศาสนาพุทธ ภาษาที่ใช้คือภาษาลาวอีสาน อัตลักษณ์ของบ้านโนนเปือย คือเน้นเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่มีชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะโซบีก็อยู่กับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อชแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องให้ทั้ง 3 ท่านแนะนำตัวกับคุณผู้ชมกันหน่อยค่ะ
ผมนายตรีเนตรปรารมนะครับกำนันตำบลบึงมะลูครับ
ค่ะ ดิฉันนางเข็มพรเพ็งจันทร์ค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านโนนเปือยหมู่10ค่ะ
สมจิตสอนจิต ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลบึงมะลูครับผม
ขอถามผู้ใหญ่บ้านนะคะ ถึงแนวคิดแผนการปฏิบัติงาน รวมถึงมีการกำหนดการพัฒนาหมู่บ้านยังไงบ้างคะ
หลักการพัฒนาก็คือยึดหลัก 6x2 นะคะ ซึ่งจะมีการเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย การเรียนรู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การเอื้ออาทรให้หมู่บ้านพึ่งพาตัวเองได้ให้เกิดความยั่งยืน
ค่ะและมีการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาหมู่บ้านยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนนะคะ หมู่บ้านของเราเนี่ยต่างคนต่างอยู่นะคะ ทีนี้หลังจากที่ได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ก็ได้ไปศึกษาดูงานหมู่บ้านต่างๆ แล้วก็ผ่านเวทีประชาคมจัดทำแผนพัฒนาว่าเราจะพัฒนาในด้านใดบ้าง
กระบวนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของที่นี่มีอะไรบ้างคะกำนัน
ในส่วนของสชต.ตำบลบึงมะลูนะครับก็คือทุกเดือนจะมีการประชุม นะครับพอมีการประชุมก็แต่ละหมู่บ้านก็เสนอแผนเข้ามานะครับพอเสนอแผนเข้ามาแต่ละหมู่บ้านต้องการทำอะไรจะให้ช่วยอะไร เราก็เอาส่วนความต้องการของแต่ละหมู่บ้านตัวนี้มาเสนอ แล้วก็รวบรวมและส่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลอีกทีนึง
ค่ะ
นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะหางบประมาณในส่วนตรงนี้มาช่วยเปรียบง่ายๆก็คือเราเป็นสะพาน ให้ทุกกลุ่มในตำบลนะครับ
คำถามนี้ถามอชนะคะบทบาทในการขับเคลื่อนกิจกรรมของที่นี่มีอะไรกันบ้างคะ
ทุกกระบวนการนะครับเริ่มต้นจากทุกกระบวนการร่วมประชุมประชาคมกับเขานะครับแล้วก็มีการศึกษาดูงานร่วมกันและอีกในส่วนหนึ่งก็คือผมเป็นประธานชมรมของอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอกันทรลักษ์แห่งนี้และผมก็นำอาสาพัฒนาชุมชนทุกตำบลมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกับหมู่บ้านนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาหมู่บ้าน ทำปรับปรุงภูมิทัศน์ทำรั้วทำอะไรร่วมคิดช่วยกันว่าตรงไหนดีไม่ดีนะครับช่วยกัน ขึ้นมาให้มันมีสิ่งดีงามขึ้นมาให้กับชุมชน
ค่ะผลของการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของที่นี่นะคะทำให้มีอาชีพอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ค่ะหลังจากที่หมู่บ้าน โนนเปือยได้ไปศึกษาดูงาน แล้วก็ผ่านเวทีประชาคมแล้วนะคะ ก็จะมีกลุ่มอาชีพที่หลากหลายนะคะ เช่น กลุ่มทอผ้าไหม เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ แล้วก็กลุ่มเลี้ยงโคค่ะ แล้วก็กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตด้วย
ค่ะได้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราให้ผู้ใหญ่พาไปดูกิจกรรมของที่ชุมชนบ้านโนนเปือยกันเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ และสำหรับอันนี้คือฐาน
ฐานลดรายจ่ายค่ะ
ลดรายจ่าย
ค่ะ
ลดรายจ่ายไงคะโซบีเห็นมีแต่เป็ดมีแต่ไก่
ก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบค่ะ
อ๋อคือการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ
ค่ะเลี้ยงไว้รับประทานเองค่ะ
แล้วนอกจากการเลี้ยงสัตว์แล้วยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็คือมีการปลูกผักสวนครัวค่ะ ปลูกผักทุกชนิดที่กินได้ค่ะ
ก็คือแต่ละครัวเรือนเขาจะเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกผักเหรอคะ
ค่ะ แต่ผักแต่ละอย่างจะปลูกไม่เหมือนกัน มันจะเป็นการเกื้อกูลกันทีนี้
ค่ะ
ที่เหลือก็คือแบ่งปัน แบ่งปันเสร็จเหลือจากการแบ่งปันก็คือขายค่ะ
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับหัวหน้ากลุ่มทอผ้าไหมแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคนดูก่อนค่ะ
ค่ะ ชื่อจารุวรรณเชียงพฤกษ์เป็นประธานกลุ่มทอผ้าไหมค่ะ
กลุ่มทอผ้าไหมนี้มีความเป็นมาเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เมื่อก่อนปู่ย่าตายายของเรานะคะ ทอผ้าไหมใช้เองในครัวเรือน หลังจากนั้นก็จะมีคนมาเพื่อมาดูว่ามีผ้าไหมไว้สำหรับการที่จะไปไหว้ปู่ย่าตายายไหมนะคะ
ค่ะ
จากนั้นพอเขาเข้ามาแล้วก็มีคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้น เขาก็จะไปเล่าสู่กันฟังว่าที่นี่มีผ้าไหม
ค่ะ อือหือ
นะคะก็จะมาซื้อแล้วเราก็เลยรวมกลุ่มกัน
อืม
เพื่อที่จะผลิตผ้าไหมขึ้นมา
ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มทอผ้าไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมีการรวมกลุ่มกันขึ้นแล้วเนี่ย มีปัญหาเกิดขึ้นไหมคะ
ค่ะ ปัญหาของเราเริ่มแรกก็คือเมื่อก่อนเรามีอาชีพเดียวคือทำนาใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมีการรวมกลุ่มทอผ้าไหมแล้วเราบริหารเวลาไม่เป็นนะคะ
ค่ะ
บางคนก็มาบางคนก็ไม่มาทำให้การทอของเราเนี่ยล่าช้า
แล้วมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ค่ะ เมื่อเราประสบปัญหาแล้วนะคะ หน่วยงานของพัฒนาชุมชนก็ได้เข้ามามีส่วนในการผลักดันหมู่บ้านของเราให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีงบประมาณพาเราไปศึกษาดูงานหมู่บ้านที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้ายังไงบ้างคะ
เราขายในชุมชนของเราด้วยนะคะขายชุมชน
ค่ะ
จากนั้นเราก็จะมีพัฒนาชุมชนเนี่ยพาเราไปจัดบูธตามงานต่างๆ แล้วก็กลุ่มโอท็อปนี่จะเป็นเครือข่ายนะคะ
ค่ะ
พอเขาจะมี การจำหน่ายสินค้าที่ไหนเขาก็จะโทรมาสั่งเราว่าเอาผ้าไหมหรือว่าเอาผ้าขาวม้าเอาสโลงเนี่ยเราก็จะจัดให้เขาไปจำหน่ายนะคะ
ค่ะ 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 และนี่ก็เป็นเรื่องราวรายละเอียดของกลุ่มทอผ้าไหมนะคะ แล้ววันนี้เรายังมีเรื่องราวอีกมากมายหลายฐานเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมฐานอื่นๆกันเลยค่ะ ฐานนี้เขาทำอะไรกันคะ
ฐานนี้คือฐานเพิ่มรายได้การทำขนมจีนค่ะ
อ๋อ นี่เขาทำขนมจีนกันอยู่
ค่ะ
แล้วฐานนี้มีการรวมตัวรวมกลุ่มกันยังไงคะ
แต่ก่อนนี่ปู่ย่าตายายทำเฉพาะตอนมีเวลามีงานบุญ ต่อมาก็มาประยุกต์ทำขายหมู่บ้านตัวเองแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฐานนะคะ และเห็นว่าเรายังมีฐานอื่นอีกด้วย
ค่ะ
มีอะไรต่อไปคะ
มีฐานการประหยัดค่ะ
การประหยัดคือเขาทำกิจกรรมอะไรคะ
การออม การออมทรัพย์ค่ะ
การออมทรัพย์ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จากการออมทรัพย์ของที่นี่คืออะไรคะ
เป็นที่เป็นการออมเผื่ออนาคตค่ะ เงินที่เราออมทรัพย์ไว้แต่ละเดือนแต่ละเดือน เมื่อสมาชิกเดือดร้อนก็จะมายืมเงินของกลุ่มในดอกเบี้ยที่ต่ำ
แล้วก็เป็นเงินออมของแต่ละคนไปมีดอกเบี้ยให้ด้วย
ค่ะ ค่ะมีดอกเบี้ยให้ด้วยสิ้นปีมาก็จะมีการปันผล
เอาละค่ะก็เป็นรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลอีกหนึ่งฐานนะคะแล้วฐานต่อไปเราจะไปดูกิจกรรมอะไรกันคะ
ไปดูกิจกรรมของฐานการเรียนรู้ค่ะ
ฐานการเรียนรู้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะตัวนี้ก็คือฐานเอื้ออารีนะคะ คำว่าเอื้ออารีก็คือเราอยู่แบบพี่แบบน้องใครมีปัญหาอะไรแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็จะแก้ปัญหาด้วยกันที่ปลูกตามกระถางทั่วหมู่บ้านเนี่ยสามารถกินได้ทุกกระถาง
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเราปลูกไว้เป็นของสาธารณะใครก็มาเอาไปใช้เอาไปกินได้แล้วก็ช่วยกันดูแลด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วยกันดูแลค่ะ
ก็คนในชุมชนช่วยกันดูแลเองนะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะพาไปดูฐานอะไรอีกคะ
ค่ะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
เดี๋ยวเราไปอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันค่ะ
เชิญค่ะ
ตรงนี้มันคือฐานสิ่งแวดล้อมยังไงคะอยากให้ผู้ใหญ่อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะฐาน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็คือปลูกป่าไว้ให้กับลูกหลาน
อืม
บางทีต้นไม้บางชนิดก็อาจจะสูญพันธุ์ไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มันเป็นการรักษาสมดุลของธรรมชาติด้วยตอนนี้กำลังจะขยายนะคะขยายตรงที่ดินที่ขยายนี่เป็นที่ดินของชาวบ้านได้ช่วยกันบริจาคเงิน
ค่ะและนั่นก็คือฐานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทั้งหมดที่ผู้ใหญ่ได้พาไปเที่ยวชมมาก็คือกิจกรรมที่เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการเรียนรู้ทั้ง6ฐานของที่ชุมชนบ้านโนนเปือยแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบื้องหลังความส สำเร็จหรือปัจจัยความสำเร็จของชุมชนบ้านโนนเปือยคืออะไรคะ
ครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนเปือยนะฮะมีปัจจัยความสำเร็จคือในเรื่องแรกเนี่ยต้องให้ ยกให้เป็นเรื่องของ ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนนะครับส่วนเรื่องต่อมาก็คงจะเป็นเรื่องขององค์กร ที่มันมีกลุ่มอาชีพกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่จะทำให้หมู่บ้านเกิดความสำเร็จมีความเข้มแข็งได้ โดยเฉพาะคนในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยจะต้องมีความสามัคคีรักกันเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยังจะ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ สามารถแบ่งปันกันกินได้โดยไม่ต้องคิดเป็นเงินเป็นทองขึ้นในหมู่บ้านเช่นอีกบ้านหนึ่งปลูกพริกอีกบ้านหนึ่งปลูกใบกะเพราใบโหระพาหรือปลูกตะไคร้พวกนี้นะครับก็สามารถแบ่งปันกันกินคือความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันได้และโดยเฉพาะกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีพัฒนากรที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ เป็นผู้ที่ให้การ มากระตุ้น ให้การสนับสนุน ชี้นำชี้แนะให้กับชุมชนให้กับผู้นำชุมชน ให้ไปสู่ในทางที่ดีนะครับผู้นำชุมชนก็เอาสามารถนำมาปฏิบัติได้นะครับ และโดยเฉพาะผู้นำชุมชนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอผู้นำชุมชนที่กล้าคิดกล้าทำกล้านำกล้าเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับชุมชนจะไปได้ไปอย่างรวดเร็วเจริญขึ้นอย่างมากครับตามที่ ท่านได้เห็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนเปือยก็ เห็นในสิ่งต่างๆทั้งหมู่บ้านในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า หมู่บ้านโนนเปือยของเราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่เย็นเป็นสุขจริงๆครับผม
ด้วยวิถีชีวิตที่พอเพียงและเสน่ห์ของวัฒนธรรมไทย จนทำให้เรื่องราวของคนบ้านโนนเปือย เป็นที่ประทับใจแก่ผู้ที่ได้พบเห็น และยังได้รับการยกย่องให้เป็นแบบอย่างของชุมชนวิถีชีวิตพอเพียง ที่นำมาสู่ความอยู่เย็นเป็นสุข และที่สำคัญคนที่นี่นะคะเขายังมีความรักความสามัคคีและความเอื้ออาทรต่อกัน มีการยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษได้อย่างเหนียวแน่น โดยมีผู้นำหมู่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็งเป็นผู้ประสานทั้งหมดนี้ และที่สำคัญกว่านั้นที่ชุมชนบ้านโนนเปือย เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับหมู่บ้านอื่นๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ